เอาล่ะ สวัสดีตอนเช้ากันด้วยนะครับทุกคน วันนี้พวกเราอยู่ใน Roblox map Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับ แล้วในคลิปนี้เนี่ยเราจะลองเอา Laser Cameraman ทั้งหมด 4 ตัวนะครับในการผ่านโหมด Nightmare นะผมไปดูกันดีกว่านะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะครับ แล้วใช้ตัวอะไรลงกันบ้าง ก็ด่านที่เราจะเลือกลงในคลิปนี้นะครับจะเป็นเจ้าด่านรีสอร์ทนะ โอเค มาเลยเริ่มกันเลย โอเค กดเลือก Nightmare เลยนะครับ Nightmare มีทั้งหมด 50 wave นะ โอเค เริ่มมานะ auto skip เลย แล้วก็วางเจ้าเลเซอร์เขียวนะครับ วางไว้แถวนี้แล้วกันเผื่อมันเดินตรงนี้นะ มันจะได้โดนทั้งหมด 2 ทาง โอเค วางซันต้าอีกตัวหนึ่งคือตอนนี้ซันต้าเนี่ยครบ 3 ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือ maximum ที่เราเอามาแล้ว ก็เดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยจะเริ่มอัพซันต้ากับเจ้าเลเซอร์เขียวแล้วนะครับ ก็สาเหตุที่พี่เลือกด่านนี้นะ หลักๆเลยนะผมก็เพราะว่ามันมี 2 ทาง ซึ่งใน2ทางเนี่ยมอนมันจะแยกกันนะครับ คือถ้าสมมติเราเล่นเลนเดียวเนี่ยมอนมันจะแบบอยู่ที่เดียวกันใช่ไหมซึ่งตัวที่มันตีแบบ AOE เนี่ยมันจะเล่นยากนิดนึงนะพี่ก็เลยเลือกด่านที่มันมี 2 ทางนะ เพราะว่าไอตัวที่พี่เอามาเนี่ยมันไม่มี AOE นะมันตีเร็วอย่างเดียวนะ ก็เลยต้องเลือกด่านนี้นะครับ เน้นให้มันตีแบบเดินมาตรงนี้แล้วตีเร็วๆดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ก็เงินมีประมาณ700แล้วไหนๆก็มาแล้วเราจะขอวางเจ้า Large Laser ดีกว่านะ เพราะว่าตัวมันราคาค่อนข้างถูกนะ ถูกกว่า Red นะครับผม โอเค วางตรงนี้แล้วกัน ก็ตอนจบคลิปนี้นะครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงไอ้เลเซอร์เนี่ยแม่งโคตรดังแน่นอนนะครับผมซึ่งหลังคลิปเนี่ยจะไม่ได้เสียงเกมหรืออาจจะแบบได้ยินเบามากนะ เพราะว่าทุกคนเห็นตอนนี้ไหมคือพี่วางแค่2ตัวเนี่ยไอ้พวกเลเซอร์เนี่ยเสียงมันก็ดังแล้วนะครับ ซึ่งไม่คิดว่าตอนหลังเนี่ยเลเซอร์เนี่ยมันจะดังกว่านี้มากๆเลยนะ <laughs> เราต้องเตรียมไว้ก่อนนะเราต้องเตรียมไว้ก่อน โอเค ตอนนี้wave 11นะครับ เรามีเงินอยู่ประมาณ1,900เราอัพเจ้า Large Laser มาขั้นหนึ่งปึ๊บอัพมาเลยโอเคขั้นนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นทำไมมันหลุดวะเออช่างมัน <laughs> ขอวางเจ้าเลเซอร์เขียวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็limit ในการวางของเรานะครับ ก็คือตัวซ้ำนะครับไม่เกิน 3 ตัวนะ3 4 12นะครับก็จะได้บวกกับไอตัวเงินพอดีมันเป็น 15 นะครับ ก็คือ wave หลังๆเนี่ยเราจะไม่ขายเจ้าซันต้านะ คือเราจะแบบปล่อยมันไว้ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะสำหรับซันต้านะ โอเคไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราขอทำการวางเจ้า Red Laser นะ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ Red Laser อัพค่อนข้างถูกเดี๋ยวเอามาขั้นหนึ่งเลยแล้วกันสองขั้นก็ได้นะครับสองขั้น โอเค Red Laser เหมือน damage จะดีอยู่นะ เรียบร้อยนะครับ damage ดีเราร่วงไปแล้วนะครับหลับไปแล้วโอเคขออัพอีกขั้นหนึ่งนะครับไหนๆมันก็เริ่มหลุดแล้วเราขอวางเจ้า laser gun อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ ราคาถูกถูกสุดในรุ่นนะครับ โอเค แล้วก็ขออนุญาตปิด auto skip นะครับ ไม่งั้นอาจจะบ้านบึ้มแน่นอนนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เป็น wave ที่ 25 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการอัพเจ้า Large Laser Cameraman กับ Red Laser ตันอย่างละตัวแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มวางทีละ 3 ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็เราจะวาง Large ตรงนี้เพิ่มอีก 2 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 3พอดีนะ แล้วก็ Red พี่วางครบแล้วนี่หว่าไปเดี๋ยวเราวาง Green ก็ได้นะครับเราจะวางให้ครบไปเลยนะ3ตัวแล้วก็เจ้า laser gun ปกตินะครับ วางมาเลยโอเคอันนี้คือครบ15ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะทำการไล่อัพยาวๆแล้ว ก็เราขอทำการอัพ Large Cameraman นะครับ Large Laser เนี่ยเป็นตัวแรกนะเป็นตัวนำนะเพราะว่า Large Laser เนี่ย ระยะค่อนข้างไกลเลยนะครับระยะ50เลยนะ อัพมาเลยนะครับ โอเคตัน2ตัวแล้ว โอเค Large Laser นะครับตัน3ตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะอัพเรียงตามนี้เลยแล้วกันนะครับจะอัพ Green ให้ตันทั้งหมดก่อนนะครับ Green ตัวเก่าก็ยังไม่ตันเลยนะโอเคตอนนี้ Green ตันหมดทุกตัวแล้วใช่ไหม โอเค Green ตันหมดทุกตัวแล้วนะครับเราก็จะทำการไล่อัพเจ้า Large <laughs> ไล่อัพเจ้า gun เลเซอร์นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็น wave ที่32ไปที่เรียบร้อยนะครับซึ่งเราก็อัพ laser gun Cameraman ตันครบทุกตัวแล้วแล้วจากนี้เนี่ยรับเจ้าเลเซอร์ต่อเลยนะครับไม่รู้จะพอหรือเปล่านะ เงิน 14,000 เนี่ย โอเคพอพอดีนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทั้งหมด13ตัวนี้นะครับเราได้ทำการอัพตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็หลังจากนี้เนี่ยเราจะทำการทำได้แค่เปิด auto skip แล้วก็ปิดเท่านั้นนะครับเรามาดูกันว่าจะผ่านไหมนะสำหรับโหมด Nightmare นะผมโหมด Nightmare ก็สูงสุด wave ที่50เลยนะ โอเคตอนนี้เป็น wave ที่40แล้วนะครับก็อีก10 wave ก็จะจบแล้วก็ พี่จะบอกว่าไอ้พวกนี้นะครับผมตอนแรกๆเนี่ยพี่คิดว่ามันจะแบบผ่านแบบไม่ค่อยได้นะครับแต่ว่าทำไปเล่นไปคือมันแรงอยู่นะครับคือมันไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ว่ามันด้วยความที่มันเป็นเลเซอร์แล้วมันตีเร็วนะมันเลยดีอ่ะคือแบบทุกคนดูดิ คือมันตีแบบไม่ค่อยเข้าเลยนะครับแต่ว่ามันเป็นเลเซอร์มันตีเร็วนะมันเลยผ่านได้แบบ ฉิวฉิวเฉียดนะครับค่อนข้างดีอยู่นะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็น wave ที่41เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็พี่มีอะไรจะบอกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนจำต้นคลิปที่พี่บอกได้ไหมว่าถ้าเราวางเลเซอร์เยอะเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างดังนะอันนี้คือพี่ปรับประมาณ3ขีดนะเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปใกล้ๆดูนะไม่รู้มันจะ ดังไหมครับ โอเคนะครับทุกคนเสียงมันโคตรดังเลยนะโอเคแป๊บนึงขอเปิดไปสักขีดหนึ่งก่อนเดี๋ยวไม่ได้ยินนะครับ คือแบบ ก่อนหน้านี้ปกติตอนพี่ทำงานนะพี่จะเปิดเสียง Roblox ประมาณ4-5ขีดนะครับแต่พอพี่เอาวางไอ้พวกเลเซอร์เนี่ย3ขีดมันยังดังเลยนะครับผมตอนแรกๆเนี่ยเรียกว่าโคตรตูดเลยนะครับ wave ที่41ผ่านได้กด skip มาเลยกันเนาะพี่เชื่อมัน เคยเรายังเคลียร์ได้อยู่ โชคดีนะครับที่เรามี Green laser นะคือ Green เนี่ยไอ้ Green เนี่ยนะครับมัน slow เป็น super slow นะครับซึ่งถ้าไม่มี Green เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะเล่นยากกว่านี้มากๆเลยคือตอนแรกเนี่ยพี่เนี่ยจะไม่ได้เอาเจ้า Green laser มาแล้วนะพี่จะเอาเจ้าอะไรวะไอ้ Large Laser ที่มันเป็นร่างขับรถนะครับผมแต่ว่าไอ้ Large Laser ร่างขับรถเนี่ยคือ มันตูดเกินนะครับคือมันแบบกากกว่าไอ้ laser gun อีกนะครับพี่ก็เลยหาตัวที่มีแบบเลเซอร์นะครับคือตอนแรกเนี่ยพี่จะเอาให้มันเข้าธีมนะครับก็คือแม่งให้มันดำหมดเอาให้มันธีมดำทั้งหมดเลยนะแต่ว่าคือพี่ลองมาเล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วพี่วางไอ้ตัวนั้นอะต้นเกมอะคือมันไม่ไหวจริงๆนะครับคือขนาดพี่แบบอัพแบบคืออัพตันนะคือประมาณ wave 10อะ มันปล่อย monster หลุดสบายเลยนะครับผมคือเราเลยต้องเอา Green เข้ามาแทนนะครับเอา super slow เป็นหลักนะไม่งั้นระเบิดเลยนะครับเหมือนตามเมื่อกี้นะครับบ้านบึ้ม โอ้ชิกิตมาครับทุกคน มันจะหมุนปะเนี่ย หมุนทีนี้เรากรี๊ดเลยนะครับโอเคกิตยังไม่หมุนนะไอ้กิต จะไหวไหมเนี่ยเว็บนี้มีไอ้กิตด้วยนะครับ คือปกติพี่ไม่ค่อยลงนะไอ้หมุน Nightmare เนี่ยพี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีพวกตัวอะไรบ้างนะครับเว็บท้ายๆหลังๆเนี่ยเรียบร้อยนะครับกิตมันลำแล้วนะครับ กิตมันลำแล้วจังหวะนี้ไงต่อ กิตมันลำนะครับกิตมันลำ กิตแม่ง ไอ้กิตมัน ping ป่าวะ พี่รู้สึกว่ากิตมัน ping ไม่รู้นะครับ มันลำนะกิตมันลำ เอิ่ม อันนี้กิตมัน bug หรือเปล่านะทุกคน เนี่ยคือปกติเนี่ยคือมันหมุนปุ๊บมันวิ่งไปเลยนะครับแต่ว่าอันนี้คือมันแบบมันหมุนมาหมุนต่อ skip มาเลยแล้วกันนะครับสำหรับ wave ที่40อ้าวเหลือตัวหนึ่งนี่หว่า เหลือตัวหนึ่ง no ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็คงเดินกลับมาโดนยิงตายเองนะครับคิดว่านะ เอาล่ะยิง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 เรียบร้อย wave ที่50เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ตอนนี้น่าจะเป็น wave สุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มามามา อันไหนก็ wave สุดท้ายแล้วแล้วกันละครับเราขอขายซันต้าทีวีแมนเล่นๆไปกันแล้วนะครับ ขายก็ไม่ได้วางนะครับผมใช้ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วขอขายแล้วกันนะหมั่นไส้ดีนะครับ โอเค เริ่มมานะครับผมไอ้เจ้า Windows Toilet นะครับยก UFO ก่อนเลยนะครับเอาเพื่อนมาเป็นโล่นะตอนนี้ นะครับบอสไมเคิลแจ็คสันนะเลือด2.5 ล้านนะน่าจะ ไม่ชิวอะ <laughs> ไม่ชิวดีกว่าแต่เขาไม่ชิวมากก็ไม่ได้นะครับแม่งเหมือนวันนั้นอีกนะครับ ชิวจัดวิ่งเข้าบ้านนะครับ ไหลลื่นเลยพวกเรา บอสทีโพสนะครับมัน2ตัวแรกตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือเจ้า รถขนขยะกับไอ้พิซซ่าตัวหนึ่งนะผม เป็นยังไงไหวไหม เฮ้ยแต่บอสพิซซ่ามันเหลือเลือดเยอะอยู่นะครับ ไหวปะเนี่ย <laughs> จะไหวไหมครับเนี่ย ระยะของลาสเลเซอร์หูตรงนี้เอง อาจจะต้องมีการขายวางนะครับผม ขอเจ้าฆ่าเจ้าไมเคิลแจ็คสันก่อนนะครับ เร็ว ไมเคิลแจ็คสัน ทำไปเล่นไปทุกคนพี่ฆ่าบอสตายพี่ฆ่าลูกน้องมันไม่ตายนะครับ ขออนุญาตขายวางนะครับ ไปไหนลูก อัพอัพ โอเคตัวข้างหลังนะครับเหลือเลือด 3,000 แล้วแล้วเราปล่อยมันรอดไปโคตรบูด งั้นเดี๋ยวเราขายวางเยอะเลยแล้วกัน อันไหนมันก็จะจบเกมอยู่แล้วนะครับ โอเคเอามา โอ้ไม่พี่รัดเราลอน โอเค ตายไปแล้วนะสำหรับตัวข้างหน้าตอนนี้ล็อกเก็ตเหลือเลือด 90,000 กว่า มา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  เรียบร้อยจบแล้วนะสำหรับ Nightmare Mode นะครับด้วยทีม Laser Cameraman ของเรานะครับ กดล็อบบี้เลย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับระบบแบบ Toilet Tower Defense นะครับกับทีม Laser Cameraman ของเรานั่นเองนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ ใครที่มีคอนเทนต์หรืออะไรก็สามารถเสนอลงมาลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครเสนอดีทำได้เดี๋ยวพี่อาจจะแจกของรางวัลเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบาย